สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะ มาอัปเดตค่ะเพิ่งเข้าใหม่ค่ะ ยันมา 39 แรงค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูรอบๆคันคันนี้เลยค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ระบบไฟนะคะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ข้างหลังสวยๆค่ะ สะอาดสะอานค่ะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผาน6x22ค่ะ ผานรุ่น CCT นะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหา 39 แรงนะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สีสันนะคะ เป็นสีสันเดิมค่ะ ที่ยังสวยงามนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เบาะเดิมนะคะที่ไม่ขาดค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะ ค่ะร้านเรานะคะร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกส.ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมมาทดลองขับได้ค่ะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทางเรานะคะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สีสันเดิมนะคะที่ยังสวยงามค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ3,131 ชั่วโมงค่ะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ สีสันเดิมนะคะที่ยังสวยงามค่ะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์3สูบค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะพาไปทดสอบการใช้งานกันคร่าวๆนะคะเดินหน้าถอยหลังค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ราคานะคะ 265,000 บาทค่ะย้ำค่ะ 265,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ โทร 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะก่อนจะจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ